สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนๆทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เดินทางเข้าโคกอีกหนึ่งครั้งเพื่อมาตามหาคุณแม่นะคะ คุณแม่มาแหย่ไข่มดแดง จักอยู่ไส เราก็เลยมีคำสั่งให้ถือครุ อันนี้นะคะเป็นกระป๋องใส่น้ำ เพื่อที่จะได้แยกตัวของมดแดงกับตัวของไข่มดแดงออกจากกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินเตร่เตะตามหาคุณแม่ก่อน ได้ยินแต่เสียงจักจั่น ป่ามันค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ เราอยู่ในสระอโนดาต ก็คือสระของคุณป้านั่นแหละ แต่มันแห้งแล้งแล้ว แม่ อยู่ไหน นี่นะคะ เวลาที่เข้าป่ามาดง <laughs> ลงท่งลงโคกแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องใช้เสียงในการสื่อสารกัน เนื่องจากใช้โทรศัพท์เนี่ย มันไม่มีสัญญาณนะคะ สัญญาณมันไม่มีจริงๆ เพราะว่าเราอยู่ในป่าโคก เนี่ย เต็มไปด้วยป่า แต่ก็โคก ทุกคนได้ยินเสียงจักจั่นไหม โอ๊ย <laughs> มดแดงกัดฉัน มันก็จะมีตัวมดแดงอะ ทุลักทุเลนิดนึง เนี่ย น้องมดแดงตัวนี้นะคะ เห็นไหม ได้แล้ว นี่ พอสายๆเนี่ย จักจั่นมันก็จะเริ่มเปล่งเสียงนะคะ มันเป็นสัญญาณ ตอนที่เรามาเก็บผักหวานประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้วอะ มันยังเช้าอยู่นะคะ พอมันเช้าเนี่ย อะหยัง ก็จะได้ยินแต่เสียงคุณแม่ แม่ฉันปกติเขาจะแหย่ไข่มดแดง ไม่ค่อยเป็น เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ทำนะคะ แล้วยังไงต่อ ไปหาแม่ฉันก่อน แม่ฉันกรี๊ดแล้ว มอไซค์อะไร ไม่ใช่ว่าเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ หลุมอะไร หลุมขี้ไปเนี่ย ไม่ใช่หรอก ใครจะมา
เป็นมาเป้งมาแล้ว
ได้เยอะไหม
ก็โออยู่
ก็โออยู่แปลว่า
โอ้ ห่าง
นี่คือคุณแม่ของเรา คือได้หลายแท้
ห้องคือ โอ้ จักจั่น มาเลย เร็วๆๆๆ คุบไหมคะ ไอ้ แม่ บ่ทันซ้ำ
มัวแต่ถ่ายรูป ไม่เอา มันเสียงรำคาญ มองต่อ อุ้ย มันยังคาอยู่ในหั้นตั้งหลาย
คามันก็บ่ได้ มันติดเสา
อย่าเหวี่ยงมาหาฉันนะ ไหนดูสิ เฮ้ย
เอาเหยียบไปตอนกัน
เอา นี่คือมดแดง โอ๊ย ไม่ไหวแล้วมด ไปเถอะ เดิน เดินไปต่อ
เลาะมานี่ เลาะ เลาะ เลาะนี่เลย
เลาะก็เลาะหนา
เดี๋ยวนะเอา
ไม่กันนักเอา
เดี๋ยวนะ วนไป มันจะมีแต่ต้นฮังน้อยๆ แล้วนี่ฮังน้อย
ฮังน้อยนะ ไข่มันตรง ต้องดูตา โอ้ย มดนะคะ ใช่ ยายวนาเรายังอยากมาเลย เราบอกเราเสียดาย
โอ้ ต้องเอาไม้โด้ ถ้าอยากมาใหม่ต้องเอาไม้โด้ใหม่ ไม้โด้มันสั้น ไม้ฮังมันเป็นแง่ มันกกต่อมันนี่แหละ
เดี๋ยวตอนแรกเราก็มานี่ โอ๊ย มดกัด ชีวิตสาวชาวป่าไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะ นี่นะคะ เราก็เดินตามคุณแม่ไปเรื่อยๆ โอ้ย มดมันเข้าไปข้างในกางเกงฉันอะ ไปเถอะ <laughs> มดกัด ช่วยด้วย เนี่ย มดกัดเห็นไหม เดินต่อไปค่ะ ทาเคชิ แม่ฉันเดินเร็วมาก ไม่มีความเหนื่อยเลย ไม่ไหวจ้ะ เหนื่อย เราก็ต้องเดินตามคุณแม่ไปเรื่อยๆ นะคะ ชึบ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นป่าเห็ดระโงกนะคะ แต่ว่าดอกกระเจียวไม่มี มันแห้งแล้งขนาดนี้ มดกัดฉันเนี่ย ไม่น่าลงมาเลย ทรมานมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อไข่มดแดงกินอย่าไปต่อราคาเขานะคะ บอกเลยว่ามัน โอ้ย ดูดิ ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว เดิน คุณแม่ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ช่วยด้วย มันแห้งแล้งจริงๆ แห้งแล้งมาก ฮะ พอเถอะ นี่ อันนี้ไม่ใช่ผลไม้นะคะ อันนี้เป็นผลไม้ของเล่น
เอาใบตองดิ เอาใบตองกรุงให้แม่เด้อ แม่เตรียมมือหมกกบ สองใบ สองใบ
หมกกบที่ไหน
กบจะมีกบมีหนึ่งตัว
มีคำสั่งให้เด็ดใบตองกรุง ใบตองโคกนะ โอ๊ย มด ส้มขี้ม่อนอยู่ไส นี่นะคะ โอ๊ย ช่วยด้วยมดกัด ว้าย นี่นะคะ คุณแม่มีคำสั่งว่าให้เด็ดใบตอง อันนี้คือใบตองกรุง เอาไปทำห่อหมก ห่อหมกอะไรก็ไม่รู้ ห่อหมกกบ อันนี้เป็นโคกส่วนตัวนะคะ เป็นแบบ privacy พื้นที่ส่วนตัวของคุณป้า เอาอันเล็กๆ ก็พอ อยู่กับธรรมชาติ ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ขออภัยในความทุลักทุเลในการถ่ายทำ เพราะว่า โอ๊ย มันมีแต่หนามแหลมคมอะไรก็ไม่รู้อะ เราไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา จริงๆอะ ถ้ามาโคกมาป่า เราจะพกรองเท้าบูทมานะคะ แต่ว่าคุณแม่บรีฟมาว่าแค่จะมา เขาเรียกว่าอะไรวะ มาเก็บผักหวาน แต่ทีเนี้ยมันก็ นั่นแหละค่ะ พอมันเป็นพื้นที่ส่วนตัว มันก็จะได้มากกว่าผักหวาน และมันก็จะอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราจะเดินออกไปสู่ทุ่งนานะคะ เราจะไม่เดินตามโคกแล้ว เพราะว่าพื้นที่มันไม่สม่ำเสมอ มันตะปุ่มตะป่ำ มันไม่เรียบ มันก็จะลำบากในการ travel travel แปลว่าอะไรวะ travel แปลว่าท่องเที่ยว ไม่ใช่ ลำบากในการเดินทาง พอเถอะ ไม่ไหวแล้ว หมดครับ สะอึก
ดอกกระเจียวก็แค่นี้แหละ
ดอกกระเจียวอะไรมันแห้งแล้ง มันบ่มี
โอ้ ถ้ามันเป็นโรคขายที่นี่ล่ะ
ก็ตรงนั้นมันไฟไหม้ไง ตรงนี้ไฟมันไม่ไหม้ ก็นี่แหละ ก็เดินหนี เดินขึ้นตามทาง เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ คุณแม่ก็อยู่ คุณแม่อยู่ด้านหลัง เห็นปะ นี่คือคุณแม่ของเราเองนะคะ จริงๆ จริงๆ ก็คือมองไม่เห็นนะคะว่า <laughs> มองไม่เห็นตัวเองด้วยซ้ำไป เนื่องจากมองไม่เห็นกล้อง เนื่องจากมันย้อนแสง มัน 10 โมง มันสายมากแล้วนะคะ มันก็จะย้อนแสงนิดนึง บางช่วงบางตอนในการถ่ายวิดีโอของเราอาจจะมีภาพตัดหัวขาด ขาแขนขาดไปบ้าง ต้องขออภัยนะคะ ก็ปล่อยคุณแม่อยู่คนเดียวไป เราไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เมื่อก่อนเนี่ยเราเดินในโคกได้ไกลมากๆ เลยนะคะ ไม่มีการหอบการเหนื่อยเลย ตรงนี้มีผักหวานด้วย แต่ว่าขี้เกียจเก็บ ไปดีกว่า พอแล้ว ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย